ก็วันนี้จะพาเพื่อนๆเนี่ยได้ไปดูสินค้าต่างๆ
เออ
คือคราวนี้เดี๋ยวนี้คือคุณเนี่ยสามารถช็อปที่บ้านของคุณได้เลยโดยที่ไม่ต้อง
ครับ เฮ้เฮ้ วอร์มก่อนครับเพราะวันนี้ต้องช็อปยาวๆสวัสดีคุณผู้ชมทักทายนิดนึงครับ
สวัสดีครับ
ฮัลโหล say hi ดีวันนี้อยู่ในช่องทางของร้าน Home Pro Living
ทาง Shopee
ใช่
อืม
วันนี้ช็อปกันยาวๆสองชั่วโมงเลย
ครับผมต้องบอกว่านี่เป็นครั้งแรกนะฮะที่เรา
สามารถช็อปได้เลยนะฮะ อยู่ที่ไหนบนโลกใบนี้ ชมไลฟ์ของ Shopee อยู่ แล้วก็อยู่ร้านของ Home Pro Living ไม่สะดุดในการช็อปเพราะว่า
ใช่ตั้งแต่เขาหลงผิดจ้างพวกเราสองคนมาแต่คือว่า
ไวเนาะ ยี่
ตอนนี้เราได้ทำงานกับโฮมโปรดีใจมาก คือต้องบอกว่า
อ่าฮะ
product นี้มันสำคัญมากเลยนะ มันทำมาจากอะไรนะพี่อธิบายให้เขาฟังหน่อย
พลาสติกครับ
พลาสติกเนี่ย
ซึ่งพลาสติกเนี่ยเป็นพลาสติกรีไซเคิลที่ได้มาจากนะครับ เป็นโปรเจกต์ของแลกเก่าเพื่อโลกใหม่ของโฮมโปรไม่ว่าจะเป็นตัวสินค้าที่เราใช้อยู่ พวกพลาสติกที่นำรีไซเคิลเช่นอะไรบ้างครับ เช่นพลาสติกยังใส่ใจสิ่งแวดล้อมด้วยนะฮะจริงๆแล้วตอนนี้ก็มีหลายหลายแบบหลายแบรนด์ก็พยายามพัฒนาทั้งดีไซน์นะครับ แล้วก็รูปต่างๆมันที่ดูอะไรครับ
เข้าไป
เดี๋ยวจะมีการวนผมเข้าไปแล้วกัน อ่ะถือว่าเป็นสินค้าดีไซน์ด้วยแล้วก็ได้
ที่สำคัญผมชอบการเลือกการเลือกตัวสี การเลือกตัวสีเขานะดูอย่าง
ระหว่างที่เราเริ่มไลฟ์กันนะฮะเขาจะขึ้นเกือบทุกตัวเลยนะ ตอนนี้เยอะมากๆเลยเห็นไหม
ราคาเนี่ยมันจับต้องได้จริงๆคือถ้า all size สำหรับนั้นแล้วผมมาเช็คราคาประมาณแค่สองหมื่น โอเคเลย
แต่วันนี้เอาเป็น size size แบบกำลังดี ห้าจุดสาม คิว แล้วกัน อ่าเป็นแบบ mini size นะครับ เดี๋ยวไปไปด้านนู้นกันของแบรนด์ไหนด้วย นี่ฮะ อันนี้น่ารักมาก เดี๋ยวให้กามินเปิดนิดนึง
อ่าพอแล้ว
เย้ ข้างหน้าเดี๋ยวโซน The Power เนี่ย ถ้าถ้าเกิดเรามีเวลาแน่นอนคุณจะได้แบบเจอทีวีแบบไลฟ์สไตล์ทีวีเยอะมาก
เดี๋ยวเรา move กัน move
นะฮะแน็กกามินครับมี
คิดอะไรไม่ออกไปโฮมโปร
จริง
คือ คือตัวผมเนี่ยคือทั้งสองคนเนี่ยไม่ได้ไม่ได้ชอบไปแบบว่าแบบของกินอะไรไม่ไม่ได้ชอบมากชอบแบบเวลามาเดินเนี้ยเป็นของที่แบบเราได้ซื้อใช้จริงอะไรอะไรเงี้ยก็ดูมียันจักรยานไฟฟ้า
ครับ ครับ
มีทุกอย่างเลยก็คือใครที่กำลังสร้างบ้านตกแต่งบ้านคุณมาครบจบที่โฮมโปรได้เลย
ใช่เพราะว่าโฮมโปรนะครับ เรื่องบ้านคืออันดับสองนะครับ